สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านอ่างศิลาจังหวัดสระแก้ว
วันนี้เรามาสำรวจฟอสซิล ฟอสซิล สะกดพร้อมกันฟอสซิล
นะครับ เราจะไปสำรวจซากฟอสซิลนะครับ ที่อยู่ตามก้อนหินนะครับแต่จะเป็นยังไงติดตามกันได้เลยนะครับ ตอนแรกเราก็จะพบ นะครับซากฟอสซิลนะครับ อยู่ตามก้อนหินนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านของเรานะครับ น้ำแห้งนะครับ ก็จะมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาเต็มมากมายเลยนะครับ เราก็มาเดินสำรวจดูตามก้อนหินนะครับ จากที่เราสำรวจนะครับพบว่า อ่างเก็บน้ำของเรามีซากฟอสซิลพลับพลึงทะเลนะครับ มีปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะครับ สามารถเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาได้เลยนะครับ ซึ่งเยอะกว่าบางพื้นที่ที่เราไปสำรวจมานะครับ หรือจากที่เรารู้จักนะครับ อยู่ที่นี่นะครับบ้านอ่างศิลาอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ สามารถลงรับชมหรือว่าสำรวจได้ช่วงที่น้ำลดเท่านั้นนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็จะเต็มมองไม่เห็น ก้อนหินเลยนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งนะครับ เราก็เลย เดินสำรวจ นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นซากฟอสซิลนะครับพลับพลึงทะเลนะครับ ที่เกาะอยู่ตามก้อนหินนะครับ ก็จะมีตาม รูปร่างลักษณะต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ เป็นลานหินนะครับ บริเวณที่เรามาสำรวจนะครับ น้ำแห้งหมดแล้ว